เอ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศตอนเพลนะมื้อนี้ สิขึ้นไปป่า ไปสองคนนะกับนายพรานลาโมคือเก่า สิไปหาหยังเฮ้ยจุดประสงค์ของเฮามื้อนี้
อันนี้บ่
อ่ะ
ไปหาดักหมูป่า
บ่เอาอะไรพวกหนูบุงหนูวายป่าเบื่อแล้วเด้
เออ เออเอาหนูดักหมูป่าโดยเฉพาะเลย
เมา ไปเท่านี้สิเอาสัตว์ใหญ่นะ
อืม
บ่เอาสัตว์น้อย เอาแต่กระปูกับหมูป่าคันยังบ่ได้นะพอได้กิน <laughs> คันว่าเรื่องหนูเรื่องหยังนี่คันได้ก็มีแต่ย่างปลานะ
อืมอืม
บ่ไหวเลยเมา มื้อนั้นกินหน่อยหนึงก็เมา เอาอย่าสาเสียเวลาตัดผมเลย
อืม
ให้สร้างเพิ่นนะเฮ็ดให้
อืม
มันสิบ่คันบ่คันหำเฮา
สบายดี เอฟ ซีทุกคน
เด้อ
นี่ก็สิฮะ คันว่าเราก็คือว่าสิไปเฮ็ดนั่นน่ะ
เฮ้มันสิเข้าทรงเฮาแล้วเว้ย เอ้า
ฮะ สิมาเสริมรอยอันนี้หัวหน้าเพิ่นจังหน่อย
อ่าเฮ็ดโลด
เด้อโทษเด้อ
อ่า เฮ็ดแล้วนะตามบ้านแล้วนะ
หัวหาว บ่
เออ อ่า เนี่ยได้แต่ว่ามันหล่อนะเห็นผู้สาวเห็นแล้วมักนะ
อืม ก็มันรอครับ
สาวฮัก สาวหลงหันเอาแล้วนะ เออ โอ้แค่ก็ฮักก็ฮู้ว่าเจ้าเป็นช่างตัดผมเนาะ
โอ้ย
โอ้
เจ้าฮู้ซะแล้ว
เฮามีอยู่อันนั้น อันนั้นแนวตัด
ตังเด้อแฮงมัก
เออ
โอ้
<coughs> ของป่าดอก
ตังเด้องามหลายตังเด้อเขาตัด
โอ้ของป่าหั่นแหละ
อืม
แต่ว่าแบตมันบ่ทนตัดบ่ทันแล้วเบิดแหละ
โอ้โหเสียบหัวเลยเสียบไผเลย
เออ
งูจับไว้ไหมสิใส่บ่
โอ้ใส่เลยเว้ย <laughs> เอาพอเอาไว้ให้เมียบิดจะหน่อย บ่มีตัวนี้ก็เมียบ่มีบ่บิดเลยเว้ยเออ
เนาะ
ทนสิไปบิดแต่มักกะหำตายเด้
<laughs>
<laughs> แนวฮักแนวหวงเด้อตัวนั้น
โอ้เนาะของหักของห่วง
อุ้ย
ตังเด้อบ่เขาใส่นี่
เออ จะได้บ่งามบ่
เอองามมันแล้วอะ
เฮาไปตัดอยู่นาโปง
โอ้ก็ส่ำนั้นแหละงามบ่งามก็ว่างามนะผู้สาวตัดเนาะ
ไปตัดอันนั้นร้านเวียดนะร้านผู้สาว้
โอ เนาะ
มักให้ผู้สาวจับนะ
ก็สิว่า
ม่วนให้ผู้สาวจับ <laughs> แต่จังนอนแท้ๆได้คันเขาจับมันโอ้จะมันม่วน
อืม ว่าสิงงอีกแล้วสิว่าตัดผมกันสีกันบ่อายบ่
<laughs> บ่อนร้านอันนั้นผู้ชายก็มีแต่บ่ได้เข้าเด้
โอ้ยเฮาเฮาก็บ่มักคือกันเด้อเด้อ
มักเข้าร้านผู้หญิง โอ้ข้อยก็ก็ฮู้ข้อยเองว่ามักแนวนี้
โอ้
<laughs>
กำลังฮู้บ่นี่
เออ
โอ้ยคักแล้วผม ผมเจ้ามันอยากบางๆแบบมันบ่เด่นเนาะ
ครับบ่ เออ
มันอยากซื่อไปเลยเด้อผมนี่
โอ้บ่ได้สระหัวเป็นหลายมื้อแล้วเด้อเว้ย
บ่บ่เป็นหยัง
เป็นอาทิตย์
เฮานี่ สาแต่อันนั้นนะ โอ้เจ้าบ่ฮู้เนาะว่าข้อยเป็นช่างตัดผม
บ่
กำลังมาพ้อมื้อนี้แหละ
โอ้
ข้อยยังแต่เลยเห็นแต่เจ้า
ข้อยบ่ได้เป็นแหล้วแต่ข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าอยู่จักหน่อย
เออ เฮ็ดเฮ็ดให้ข้อยแล้วจักหน่อย
ตัดผมก่อนจังสิเข้าป่า
อืมตัดเนี่ยเห็นเนาะ
อืม
เอาไปตัดคือกันหมอ
เอานะทุกคน นี่เป็นจังได ในผ่านประเทศไทยเบิ่งดู
รอแล้วรอแล้ว
จังไดคักเลยจังได
คักคักโอ้
คักกว่าเก่าบ่
พอดีมีอันนั้นเมียมาเดินหน้าลืม
โอเคนะ สุดยอดอยู่ได้นี่
อืม
แบบพอดีผมมาบังตานะพอดีงาม
อืมพอดีพอดี
โอเคโอเคจะได้สิตัดบ่
ตัดเลย เฮาเลยสิตัด
เฮานี่เฮาไปอาบน้ำกันที่มันคันแล้วเป็นเรียบร้อยก็สิตัดให้ในผ่านเพิ่นตอนนะ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่เคยตัดจักเทื่อนะ
ง่าย
<laughs> ลองเลยนะทุกคน ลองเลยทดสอบเลย
โอ้โหอันนั้นน่ะ
เฮ็ดส่งไหนเว้ยลองส่งบ่
เออตามบายตามบาย
ตามบาย
อืม
เออเฮ็ดให้บ่ยากนะเอาสั้นๆเนาะ
อืม เออซัมพอดีซัม
ทำพอดีงามเนาะ
อืม ซัมพอดีเห็นผู้สาวปัดใส่นะ <laughs>
คักนะเราเฮ็ดให้ เฮาก็ว่าผู้หนึงแล้วตัดผมบ่งาม
เออนะ
ตัดผมบ่งามนะ
โอ้ย ไผสิว่าโอ้กระตัดผมบ่ขาดก็ยอมกัน
เราตัดผมบ่งามหั้นนะเฮาก็ผู้หนึงได้
อืม โอ้ <laughs> อะสาวเว้านี่มันบ่มีมันใจพอดีเว้ย
บ้า
อ่ายังก็ยามัน
ดีกว่าเขาร้านตัดผมอยู่เด้เสียเงินตั้งสิบ
ตัดผมผิดเขาว่าเจ็ดมือปงเขาว่า
อ่า
กับบ่เฮาคือบ่เฮานี่แหละนี่ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดงานผิดขึ้นแต่ผู้เลยเลย <laughs> เนาะหมอ
อืม
เจ็ดมือปงเขาว่า บ่เป็นหยังดอกเอาผมออกแล้วอย่าเอาเคาะได้เว้ย
แล้วได้แนวได้
แล้วแล้วบ่
เฮ้ยเบิ่งดูแย่งดู
ไปเข้าใกล้ๆแล้วเนาะ
เออ
เบิ่ง
รอเลยจะได้
<coughs>
ไม่จะได้เอาออกอีกบ่
โอ้คักๆๆเอาตัวใดออก
เอาออกอีกบ่เลยจะได้
พอดีเด้เขาว่าอือ
แล้วแต่แต่พอดีหรอบ่ พอดีก็โอเคเลยได้
พอดีเนาะ
อืมข้างหน้าจะได้พอดีหรอบ่
เออพอดีพอดี
โอ้คักคักคักใช่
โอ้คักๆๆขอบใจหลายๆ
<laughs> บ่ได้เสียเงินอีกเนาะ
โอ้ <coughs> เออ
โชคดีเลยพี่น้อง เขาไปเบิ่งนะหัน พอมาอึนะ เขาคิดว่ามันบ่มากนะมาอึ มาอึตัวนี้เป็นนะเป็นผู้ปู หมากอยู่หน่อยนึงนะเดี๋ยวเอาชิ้นหนึ่งกินนะ ได้กินข้าวเที่ยงอยู่นี่จังคิดเดินทาง นะมาอึนี่ หิวข้าวไอ้สิไปเด็ดเอายอดอันนั้น มาลวกกินนะยอดผักบุ้งไปพอมาอึ โชคดีเลย เมื่อเช้าเนี่ยไปกินปลาแห้งที่ใดเมื่อบางหัน เมานะทุกคน โอ้เจ้ามันขากินยังกับเมาบัดนี้ตาย เอาปลามาเป็นพิษไปเบิด เออเฮาสุกแล้วนะทุกคน อู้ พี่ ใส่น้ำตาลจังหน่อย ตะกี้ใส่อยู่แต่ใส่เพิ่มนี่นะให้มันหวาน ดีแบบเสียบๆเลย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักนะ ผู้มักใส่หยังก็บ่แซ่บโอ้ยมาอึทุกคนบ่ได้แซ่บนะ เอามากินข้าวเพลนำกัน ปั้นข้าวแล้วจัง
บ่แม่นมะ
สิย่างขึ้นไปเนาะเว้ย พอมื้อนี้ไอ้ของผมใหม่คือสิมานอยู่ดอก
อืม
คิดว่าเนาะ
อืม
คิดเบิ่งมืออยู่เนี่ย <coughs> มาจากทะเลเที่ยวยังบ่เห็น
อืม
มาเท่านี้ยังเห็น
อืม ใส่แต่มองกินอะไร
ลวกผักบุ้ง หรือว่าสิเอิ้นมาลวกลวกผักบุ้ง ลวกผักบุ้ง อืมเนาะ
มามา อืม
อืม
บักอื้อตัวนี้
อืมบ่แม่น
โมเมนโมเมนมันบ่
อืม
มันเนาะ
บ่แม่น
บ่มันบ่
อืม บ่อึ
บักอื้อแล้ว อะไรก็ยังถามอยู่ว่ามันบ่
อืม
เออบักอื้อบ่โมเมนมัน
เฮ้ยเฮ้ยมันบ่
อื้อแล้ว มันมันดอก
เดินทางก็เดินทางตอนแดดๆอีกคือเก่า โอ้ยพากันเดินทางตอนเที่ยงๆอีกแล้ว ในพาลาโมเพิ่นย่างไปก่อนเลยเด้ บ่ฮู้เพิ่นไปทางไหนนะ ไปพ้อกันอยู่บ่อนพุ่นแหละ ถ้าเกิดนำเพิ่นบ่ทันนะ เมื่อยแห้งแค่นี้นะ เฮาก็คืนวิทย์พักหนึ่ง ที่เราไปบ่ไกลไปได้รอบนี้ แถวในคำแค้นนี่นะ โอ้ยในพานลาโมไปก่อนเลย กินสมแล้วมาคืนผู้กินข้าวอิ่มอิ่ม มาคืนผู้นะตอนบ่ายสอง เมื่อยเลย เนี่ยของก็บ่แม่นน้อยๆนะบักหนักๆเนี่ย โอ้ส่งผมใหม่ไปจะได้ทุกคน ในพานลาโมเฮ็ดให้ คือคืออยู่บ่ บ่คือคนออกแต่คุกนะวะ เอาโอเคนะ จะได้กระทารุ่นทาติดตามเบิ่งนำกันนะทุกคน เอาสิมานยางไปรอบนี้ เอา ฮอดบ่อนเฮาแล้วบัดนี้ โอ้ พนาเพิ่นก็ฮอดแล้ว นี่แหละ เฮาก็ฮอดคือกันบ่ อ้าว
ง่ายย่างไว้เนาะจะย่างเนาะ
พัก พักอยู่นี่แหละ บ่ทันไปไกลเนี่ยเมื่อยอีหลี โอ้จักหลาย
หมูหมูมามาผักน้ำบ่ล่ะ
ฮะ
ย่านเราหมูเที่ยวเฮ็ดหยัง
พักอันนั้นบ่ บ่มีนะ
บ่มีบ่
สิมีไผมาพักนำ
ย่านหมูมาเที่ยว
โอ้คันมีคนมาพักนำนี่จิกถอยแล้วเนาะ
เออบ่ทันไปสินอนเบียดกันเนาะ
โอ้พักผ่อนนะทุกคนเมื่อยแห้ง มาฮอดก็พักผ่อนก่อน เนี่ยได้สิไปใส่กลับบ่
อืม
จักโมงสิมา
ติดไปกับหมู
เจ็ดแปดกโมง
เพื่อดักมาเลย
โอ้บ่ได้ไปหาลีนอนติ
ขันมา บ่เนาะ
บ่เนาะ โอ้ย
หาสกับพยายามยามมื้อเช้านี่นะ
เอาบ่กินผู้อยู่เพื่อนกินเนาะ
เออเอามาให้ผู้อยู่เฮือนเฮาบ่กินนะเฮา สายสากแบตก็ถือมานำก็ได้
อืม
อันนั้นเสียบใส่ เอ พี สาม
เอาทุกคนมานี่ เฮาก็สิไปหาลัดตอนแรกนะ ไปหานั่ง เบิ่งเทื่อว่ามันมาหรือจะได้ แยกทางกันนะกับในพานลาโมในพานลาโมสิไปทางจ่ายสโก ส่วนเฮาสิอยู่แถวจ่ายนคำแค้นนี่นะ โอเค สิได้อิหยังในตอนแรกนี่ก็ทารุ่นทาเบิ่งนำกันนะ เอาง่ายๆก็ทาเสียเบิ่งนำกันนะทุกคนเบิ่งทุกคน จนม่นน้ำเฮ็ดอันนี้ โอ้โห โอ้ทุกคน ใหม่ๆเลย โอ้ เมื่อเช้านี่แล้วนะ ว่าแต่มานะพ่อแต่ว่ามันแมบนะทุกคน โตมันบ่เคยพอจักเทื่อ นี่ สิดักมันอยู่นี่จักแปดมื้อแปดคืน สิบ่มาบ่ นี่แหละยอดห้องตัวนี้นะแถวมามานี่แหละ นี่ นี่แหละทุกคน แต่ว่าต้นไม้ที่เราจะขึ้นคือต้นนี้นะ นี่ นี่ พู้นแหละจะขึ้นไปอยู่งาถึงพู้นแหละ สูงเติมนะ ที่แรกเขาว่าอยู่กกไห้ตอนนั้นนะ มามานี่ ยอดห้องทุกคน วาย มีแต่ใหญ่ๆนะวาย เงียบบ่มีหยังมือ เห็นแต่ไก่นะเห็นไก่อยู่ บ่ได้ยิงซ้ำ ก็เห็นตัวหนึ่งนะก็ออกมาอยู่บ่ได้ยิง ถ่ายมันมาวันนี้จะยิงเลยบ่ได้ยิง ผ่านละมูจากไปทางไหนนะ ถือตึงกลับ กลับประมาณ สิบสี่หลังนะของเฮาสิบสองของเพิ่นสิบสอง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่นะให้เพิ่นใส่ผู้เดียว เพิ่นว่าคักเพิ่นใส่นะก็เลยให้เพิ่นใส่เบิด ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะทุกคน บ่ทันเห็นมีมีแววอิหยังที่สิมาเลย นั่งท่าจักหน่อยนะจังสิเยื้องเลาะลงไปเลย สงสัยบ่วิดกระปูคือเก่า มื้อนี้ได้ หิวข้าวก็หิวข้าวช่วงนี้ปวดเหี่ยวก็ปวดเหี่ยวอีก ทั้งหิวข้าวทั้งปวดเหี่ยวช่วงนี้ อดเป็นอดนะกั้นเป็นกั้น เอ้ามีหยังมาก็ไคเด้บ่มีหยังมาเลยแต่เว้นนี่มีแต่แต่โยงนะตัวบ่ได้ บอกให้มามาดีขนาดอ้าวทุกคนบัดนี้ เฮาก็สิลงนะแต่ว่าอูนี่เฮาก็สิผูกปลานี่แหละเพราะมื้ออื่นเฮาสิมานั่งอีก สินั่งเบิ่งอีกสามมื้อสามคืนอยู่นี่มันสิบ่มาบ่ เอาตอนที่เฮาบ่ได้มานั่งอะนะสิมามาดีแท้ เอาโอเคนะสิลงเงี่ยง เลาะไปหาบอนเฮาพุ่นแหละหาจับเอากระปูเอาหยังไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะเฮาสิเลาะจับเอากระปูนะทุกคน อยู่นี่ตัวนึงนะ นี่ แต่กระปูนี่บ่พลาดนะหมานอยู่ อยู่นี่ตัวนึง อันนี้ อันนี้ปลาดุกตัว นี่ มีแต่ตัวผู้นะ มีตัวแม่ หัวหน้าเพิ่น นอน เฮาก็มาฮอดบ่อนแล้วนะทุกคนในผ่านละโมบ่ทันมานะ ชวนเฮาก็ได้กระปูนะทุกคน นี่ ได้กระปูมา สิอบนะ อบกินคักๆเลย บ่คิดอยากนะพวกปงพวกปลาอยากกินอบกระปูนะ มันดีช่วงนี้ มาก่อนในพันละโมหนึ่งเท้าทานะ หนึ่งเท้าแล้วก็จังสิอบกระปู โอ้เขาบ่แม่นน้อยๆนี่นี่ กินหอยมื้ออื่นเช้า ล้างแล้วก็อบเอานะทุกคนมันจึงคัก ข้าวสุกก็ต่อตัวนี้เลย โอ้หัวสิไข่ ในพานลาโมเพิ่นเอามา เหี่ยวเหยียดเลย ใส่เบิดทุกอย่างนะทุกคน มันมีในอบนะอบกระปูนี่แหละ เกลือใส่ละลายโลด ยิงถั่วกันนะ ใส่หน่อยมันแซ่บ ใส่นัวก็ใส่ละลายโลด ยิงถั่วมันแซ่บ น้ำตาล ใส่ละลายไปโลด ใส่หน่อยมันแซ่บ ยังอีกบ่นี่ เบิดหรือเปล่า ใส่ไปโลด พอจะมีรสชาติเผ็ดๆจักหน่อย หม้อนี้อบกระปูนะทุกคน พอดีเขาตอนนั้นสุกก็กินเลย อ๋อทุกคน อบกระปูเฮากับ บัวบัวบัวอะไรได้ อบให้มันน้ำมันบกเลยนะทาในผ่านลาโมเลย อบเฮิงๆ นี่เขาเฮาก็ ขึ้นเลยได้ แต่บ่มีบอนไซนะคือสิฆ่าหวดเลยแหละ โอ้ เขาเฮา เต็มหวดแล้วนะทุกคน ช่องคนมาหลายโพด โอ้ย เขาเต็มหวดเลย นี่อบกระปู อบดนๆเลย ประมาณสามชั่วโมงจึงกินมันจึงคักนะ โอ้ลูกหนูอย่างนั้นเด้ หนูผูกบ่ อยู่ใกล้ๆบอล หรือว่าเป็นหนูขี้มินบ่ หั่นเด้ โอกระปูเฮาทุกคน โอกระปูไผไม่หมอนะมาไปหาเลาะ อืม <laughs> เจอมันคัก อืม อืม จะมันติดนะ โอ้ทรงแสบขนาดนี้ ทานในพานละโมก็น่าจะกินเอ้า นายพรานเฮาก็มาเลย นั่นได้เว้ย
เมื่อยเมื่อยแรงๆเลย
บ่พอยังบ่
เออพ่อมันมายิง
โอ้
มันตื่น
โอ้เนาะ
มันแล่นมาพี่หมูหมูตัวเดียว
อยู่
พ่อกระโตน้ำค่ำนี่ด่านแสวงนี่
โอ้
ข้อยข้อยบ่ได้ตื่นมันดอกเบิ่งมันแล่นมันบ่ขึ้นโลดมันแล่นมาจังซี่ ข้อยก็มานำมัน
อืม
แล้วก็ย่างไปไปพ้อฮ้อน
โอ้
มันแล่น ไป มันแล่นลงมาอยู่มันคิดย้านบ่ฮอดมันยิงหับ
อืม
โหนโพเทพตัวนั้นก็ได้ กระทงอันลูกปืนเพิ่นอยู่ลุ่ม ป้งกระทงอันนี้ไว้อยู่ลุ่ม
อืม
แล่นลงมาเอาอีกเห็นแต่มันเฮ็ด เลือดพุที่อยู่ก็ได้
อืม
บัดนี้ขึ้นไปเอายัดแล้วเรียบร้อย โอ้ยไปทันขี่มันบ่จนไปตายหม้องใด
อืมเนาะ
จนมันคัก ถ้าเบิ่งมื้อเช้าบ่ได้กลับนะ คันหมูมายิง
นำเบิ่งเด้ออันนั้นฮ้อนฮ้อนแต่นำเบิ่งเด้อ
ฮ้อนบ่
เออ
เออ
นำเบิ่งก็ย้านตายเลย
อีหลีนะเขาบ่ได้เว้าจริงบ่ได้ตัวใดลูกปืนข้อยสิเว้าหยัง ห้าพัน ข้อยสิว่าใช้ปานเดียวกูจะโพะใส่
อืม อันนั้นยังถึกเนาะ
มันยิงมันแล่นมันหับมันแล่นแล่นลงมาอยู่หั่นแต่ว่ามันจะ
เออ ฮะ กินข้าวกินข้าว
เจ้าแค่ละกินบ่
โอ้ยทาโตแล้ว
ก็คือคือบ่กิน
โอ้กินอบกระปู คือเก่า
นะ บ่กินสัตว์น้อยกินแต่สัตว์ใหญ่
อืม มามาพี่น้องมา
โอ้ขี้เหงาใหญ่
กินข้าวนำกันนะ หาหัวเลยมื้อนี้ จะได้มันมีวงใส่โอ้เขาจุดอันนั้นเว้ย
บ่ได้น้ำมาบ่
ฮะ
น้ำ
บ่เอามาเอามาเฮ็ดหยัง
กินเด้อ
เอา
จะกินน้ำสิตายว่าสิเสียลงมาแต่ลุ่มพุ่น
โอ้
โอ้เองว่ะ
เฮ็ดโลด
ก็ขึ้นว่าจะขึ้นมาเทิงนะฮะ
มาได้
กินแล้วนะ
มันจะเว้านะหั่นแหละ
กินกินกิน ข้อยเมื่อยเมื่อยนำเสือที่มันดุดจะไปดุดจังได
อืมอ๋อ ในห้องตอนนั้นบ่
เออ
โอ้
จะไปเบิ่งโลดเขาเขาบอกเป็นเอ้าอย่าว่าสั่นว่าซี้เด้อ
อืม
กินข้าวมันจังขาแห้งอีหลี
อืมไปดักอาหารเจ้าสิเฮ็ดไปยัง
เอากูจะไปโลดจะบ่เชื่อข่อยจักมาอีหยังไปอีหยังข่อย
ฮักจัก
จะกินน้ำใจบ่ทุนแน่ แต่ก็พอแต่เว้นพูนตั้งแต่เก้าโมง
อืม
ตัวหมูตัวข่อยว่าเอานี่คันอยู่นี่ไปเบิ่งติเบิ่งสิเอื้อนที่สิ
โอ้
ไปเบิ่งว่าเขาเขาว่าเป็น กับอยู่อันนั้นเนาะ อยู่เทิงพุ่น ห้องตัวนี้ยอดนึง อืม อืมคือสิคักเนาะ
อืมมันจอนใหม่สิ
อืม โอ้ยบ่ทันเลยครับ อืม
คือเอาหนึ่งเนาะ
อืม
เอาหนึ่งมันเต็มนี่
จะอบมัน อืมครับเอา อืม จังทายังสิบ่ไปมันอยากอยากกินน้ำสั่งให้เอาขึ้นหัวผู้บ่ได้ซื้อน้ำเสียลงมาแต่น้ำสิเบิ่งได้มันมันมันเลียงเก่งกลางเจ้า
โอ้
เจ้ามาตะกุกใหม่เออเขาว่า
แม่มันแล้ว
สร้างเฮ็ดก็ถือหยังถือได้ถือน้ำถือบ่ได้ มันเฮ็ดติบัดนี้ มาฮอดหมูก็ให้ใหญ่โอ้ ลัดมาใส่ว้ายใครจะถือน้ำจุดเปีย
โอ้ ดึกเอามาสั่นนี่เนาะ
ห่วยอันนี้กระป๋องอะไรฮะกระป๋อง มะพร้าวตัวเขาพ่นพ่นให้มันก้อมันขาด
อืม
ถามป๋องอยู่
อืม
อืม จนมันแล่นมาจากไปหมูตัวนี้
โอ้
อันนี้ กลุบกลุบกลุบนี่
มันใหญ่เว้ย
อืมไหน
โอ้
มันเขาจะบอกตัว พัดแต่คอยมากับเจ้านี่แต่หึงเนี่ยก็แล้วมาพอหมูมันนี่
อืมแสดงว่าแต่แต่ไปกับข่อยมื้อนี้หาเนาะ
อืม แต่ไปกำลังมื้อนี้นะ กี่ตัวอยู่
มื้อนี้ไปอีหลีว่าบ่ได้นอนเนาะ
อืมไม่นอน
<laughs> ไปแล้วเสียไปนอนบ่บ่เนาะ
อืม
อืม
จนมันแล่นบ่ไปหมูตัวนี้โอ้
โอ้ ข่อยเว้าคำจูน มาแต่หัวค่ำ
อืม
ค่ำเห็นมา
ใครจะมีกับปู
เออข่อยการเกมไว้แล้วนะ เอาส่งกันหาหยังกระปูไว้ก่อนสิไปยิงหยังบ่สิแจ้ง
ลัดเลยลัดหุง
ลัดหุ่งเลย
คิดว่านะ
บ่า
อย่าแต่บลุก
ขยันลัดหุ่งเด้อบ่นอนเด้อ
อืม โอ้คักไว้จะอบเนาะ
โอ้ย
มันออกนี่
เทื่อเดียวนี่แหละเบื่อแล้วกระปูก็ได้
บ่บ่เป็นหยัง
บ่อยากแล้วบ่มันเป็นหยังหยัง
อืมใครกว่าแนวอื่น
หาก็แนวอื่นเขาบ่คิดอยาก
อืมแม่น บ่เกลียด
เออปิ้งเขียดคืออยู่
คือเงาใครเหรอแซ่บ
คักบ่
อืม
โอ้
จะอบบ่ติดอ่ะ
มันติดอิหยัง
บ่ติดนี่มันนี่
เออให้มันติดแล้วแล้วมันสิไหม้หั่นหม้อหั่นติว่าแต่หาเลาะ
นี่นี่ แบบนี้
โอ้มันบ่ติดอันนั้น
บ่ขนาดตัวน้อยนะมันยังบ่ติดตัวใหญ่เขากินยังบ่ติดนี่
โอ้ ตัวใหญ่เขากินหมดแล้วเขาก็ปาไว้ให้เจ้าตัวน้อยๆ
โอ้ โอ้โหจะเฮ็ดแล้ว <laughs>
<laughs>
อีหยังมันจังไข่มันฆ่ามันน่ะ
จักครบทีมนะ มั่วตัวละ
อืม จนบ่จืดจนมันจืดเนาะ
โอ้โก้ยมันยืดจะได้จะมันไม่หมอน้ำบักละลายหนึ่ง
อืม
ทาเจ้าเด้โอ้ย บ่ได้ยากอิหยังนะทุกคน เบิดเลยผู้ ส่งมางามๆหนึ่ง
ระวังได้กันลบเหมือนกันนะ กันบ่ได้นุ่งนะ
อืมบ่สิอันนั้นให้มันแห้งนะ พอได้นอนอุ่น แห้งคักว่าบ่นี่ โอ้ยสิไปมันคัก
ยาวกัน
เอ้อ มีแต่แนวสวยนะ เฮาก็สินอนข้าง กองไฟเบิ่งนี่แหละนี่
อืม
ในพานละโมก็สินอนข้างเบิ่งนี่ นอนข้างกองไฟนะมื้อนี้
ไปอีหลีบ่ล่ะหมอสิแจ้ง
ฮะ
ไปนำกันนะ
มันสิแจ้ง
อืม
สิไปมันสิแจ้งมื้อนี่
อืมโอ้ยมันแจ้ง
โอ้ ลัดหุ่งบ่
อืม
ปะโธ่เอ้าข้อยสิท่าเบิ่งเด้อว่าสิลัดหุ่งนี่จะได้ ข้อยยันลัดแจ้งอยู่ดอกนี่
อืม ลันหุ่ง
เจ้าไปเขาก็ไปนะ
มันยังมีโอกบอกว่ามีเวลาหลาย
ประมาณตีตีสี่เนาะ
อืม
หรือว่าตีสามเนาะ
อืมอืม
ตีสาม
มีเวลาหลาย
แล้วก็ไปหาเลาะนั่งแถว แถวสวนมันเนาะ
อืม
หาซึ่งหาหยัง
โอ้เขาจะไปนั่นจะแบบคอยโลดแบบเดียว
โอ้มันบ่
เขาไปเรือบ่ได้ลอยขึ้นมานี่นะคิดว่าเขาพอลายโต
โอ้ โหแสดงว่าแต่แต่ไปภูมานำกันนี่ฮะคือมื้อนี้ได้ไปอีหลี
อืม เออเพราะว่าใจเขานิ่งดีเลย
โอ้
เขาไปเขาจึ้งจึ้งเห็นบอกว่าเขามาตะเวนแล้ว เขาไประยะจำนี้นั่นอืม
จะพ่อบ่ได้พ้อเนาะ จะพ่อบ่ได้พ้อหมู่เนาะ
อืม
โอ้แนวนี้เนาะ
เออ ข่อยมาพ้อมื้อนี้ ตั้งแต่เขาไปกับเจ้าจักเทื่อเลยว่ะ
อืม
มันจะเขา หาเถื่อไปจิบดอก
ไปหันอยากไปดีกับข่อยหัดไปยามใดหันสำคัญกับไปลินเรื่องส่งกับ
เนาะ
โอ้แข็งเลยพี่น้อง เด้ กรอบเลยโอ้
มามาเก็บ
เป็นสะพานลาโมแกะไหมนี่ โอ้
บ่มีเน็ตแกะ
จะได้ดังไฟป่าแล้วกับมาโฆษณากับ ในบ้านลาโมนะเบิ่งไฟก่อไว้ ซุ้มไว้ว้ายจะมันขาดมื้อนี้ใจยังถึงสวยนะ ไฟไหม้ส่ง โอเคนะทุกคน คลิปเฮาก็จะจบไปส่ำนี้แหละ <laughs> เป็นแต่ขอบคุณกับใจหลายๆนะที่ติดตามรับชมโอเค ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ มื้อเช้าว่าเฮาสิได้หยังเพราะว่าไปสุนี้ในพานลาโมเพิ่นจัดเต็มที่ได้
เต็มที่แล้วไป
เพิ่นว่า ของเว้ากันเลยนะถ้าเพิ่นได้ชั้นใหญ่นี่เฮาสิมี
รางวัล
รางวัลให้เพิ่นนะ นั่นนั่นนี่นะเพิ่นก็เลยจัดชุดใหญ่ <laughs> เอาโอเคถ้าลุ้นนำกันนะว่าเฮาสิได้หยัง